สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม ที เอฟ ศูนย์ แปด นี่ก็จะเป็นวิดีโอ Present Project การศึกษาอิทธิพลของตัวแปรเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติกแบบวงแหวนค่ะ ซึ่งเป็นโครงงานวิจัยของภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลและการบินอวกาศ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ
ดิฉันนางสาวมณฑา เจริญวิทย์ค่ะ
ดิฉันนางสาวนงนภัส ผดุงจิรพันธ์ทิพย์ค่ะ
ผมนายกิตติธีสาแพทย์ครับ
นางสาวนิรชา แก้วลำค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน อุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติก ถือว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีในการนำเอาความร้อนเหลือทิ้ง กลับมาใช้เป็นแหล่งพลังงานในการผลิตกำลังอะคูสติก เพื่อเป็นการลดต้นทุนด้านพลังงาน และลดปัญหาในการสร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อม ซึ่งคลื่นอะคูสติกที่ได้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมาย เช่น ใช้ในการขับเคลื่อนเครื่องทำความเย็น และใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า เป็นต้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม เครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติกยังมีประสิทธิภาพที่ไม่สูงมากพอเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ความร้อนชนิดอื่น ๆ ดังนั้น คณะผู้จัดทำจึงต้องการที่จะศึกษาหลักการทำงาน และตัวแปรที่มีผลต่อประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติกแบบวงแหวน เพื่อที่จะปรับปรุงและพัฒนาเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติกให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นได้ค่ะ ซึ่งเราได้กำหนดขอบเขตการดำเนินงานไว้ตามที่เห็นบนสไลด์ค่ะ โดยในโครงงานนี้เราได้เรียนรู้และเข้าใจการทำงานของเครื่องยนต์ ได้รู้จักการใช้โปรแกรม Delta อี ซี ในการจำลองระบบ ทั้งนี้ได้ฝึกทักษะในการเขียนรายงาน เอกสารต่างๆ และการบันทึกประจำสัปดาห์ นอกจากนี้ยังได้ฝึกทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม การแก้ไขปัญหา และการจัดการบริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพค่ะ
เทอร์โมอะคูสติกคืออะไร เทอร์โมอะคูสติกคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนความร้อนระหว่างแหล่งแลกเปลี่ยนความร้อนทั้งสองแหล่งในการสร้างคลื่นอะคูสติก โดยความร้อนที่ใช้ในกระบวนการเทอร์โมอะคูสติกสามารถอาศัยความร้อนทิ้งจากกระบวนการทางอุตสาหกรรม หรือจากกระบวนการอื่นๆได้ ประเภทของอุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติก อุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติกสามารถจำแนกออกได้เป็นสองประเภท หากจำแนกตามทิศทางการถ่ายเทความร้อน จะสามารถแบ่งอุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติกได้เป็นสองรูปแบบ ก็คือเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติกและเครื่องทำความเย็นเทอร์โมอะคูสติก เครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติกจะมีทิศทางการถ่ายเทความร้อนจากแหล่งแลกเปลี่ยนความร้อนที่อุณหภูมิสูง ไปยังแหล่งแลกเปลี่ยนความร้อนที่อุณหภูมิต่ำ โดยจะก่อให้เกิดความแตกต่างของอุณหภูมิของแหล่งแลกเปลี่ยนความร้อนทั้งสองแหล่ง และสามารถสร้างคลื่นอะคูสติกได้ ในส่วนของเครื่องทำความเย็นเทอร์โมอะคูสติกจะมีทิศทางการถ่ายเทความร้อนที่ตรงข้ามกับเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติกก็คือจะมีลักษณะการถ่ายเทความร้อนจากแหล่งแลกเปลี่ยนความร้อนที่อุณหภูมิต่ำไปยังแหล่งแลกเปลี่ยนความร้อนที่อุณหภูมิปกติ โดยอาศัยคลื่นอะคูสติกเป็นตัวกลางในการถ่ายเทความร้อนและขับเคลื่อนกระบวนการทำงาน และอีกประเภทของอุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติกคือการจำแนกตามลักษณะการทำมุมระหว่างเวกเตอร์ความดันและเวกเตอร์ความเร็ว ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นอุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติกแบบคลื่นนิ่งและอุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติกแบบคลื่นเคลื่อนที่ อุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติกแบบคลื่นนิ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็นท่อตรงปลายปิด โดยมีผลต่างมุมระหว่างเวกเตอร์ความดันและเวกเตอร์ความเร็วประมาณ เก้าสิบ องศา โดยอุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติกชนิดนี้จะมีลักษณะการทำงานที่คล้ายกับวัฏจักรเบรตัน อีกประเภทคืออุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติกแบบคลื่นเคลื่อนที่ที่มีผลต่างมุมระหว่างเวกเตอร์ความดันและเวกเตอร์ความเร็วประมาณ ศูนย์ องศา โดยอุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติกชนิดนี้จะมีประสิทธิภาพทางความร้อนใกล้เคียงกับวัฏจักรสเตอร์ลิงครับ องค์ประกอบหลักของอุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติก องค์ประกอบหลักของอุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติกจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ อย่าง อุปกรณ์แรกคือแหล่งแลกเปลี่ยนความร้อน ภายในอุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติกสามารถแบ่งได้เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนความร้อนที่อุณหภูมิสูงและแหล่งแลกเปลี่ยนความร้อนที่อุณหภูมิปกติ ต่อมาอุปกรณ์ที่สองคือวัสดุที่มีรูพรุน ในอุปกรณ์เทอร์โมอะคูสติกแบบเคลื่อนที่จะเรียกว่า regenerator วัสดุรูพรุนชนิดนี้ควรมีค่าความจุความร้อนสูง แต่มีค่าการนำความร้อนที่ต่ำ เพื่อให้เกิดการพาความร้อนจากปลายด้านร้อนสู่ปลายด้านเย็นของวัสดุเท่านั้น และเพื่อป้องกันไม่ให้มีการนำความร้อนภายในเนื้อวัสดุ อุปกรณ์ที่สามคือท่อ resonator หากเป็นอุปกรณ์แบบคลื่นนิ่งจะมีลักษณะเป็นท่อตรงปลายปิด แต่หากเป็นอุปกรณ์แบบคลื่นเคลื่อนที่จะมีลักษณะเป็นแบบวงแหวน และอุปกรณ์ที่สี่หรืออุปกรณ์สุดท้ายคือสารทำงาน โดยสารทำงานเป็นตัวกลางในการถ่ายเทความร้อนภายในระบบ โดยนิยมใช้สารทำงานเป็นอากาศหรือแก๊สเฉื่อยครับ กระบวนการทำงานของเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติก กระบวนการทำงานทั้งหมดจะเริ่มต้นจากการที่อนุภาคของสารทำงานเคลื่อนที่ไปยังแหล่งแลกเปลี่ยนความร้อนที่อุณหภูมิสูงและความดันสูง ทำให้อนุภาคเกิดการหดตัวลงและมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น จากนั้นอนุภาคจะรับความร้อนจาก regenerator จนมีอนุภาคมีอุณหภูมิสูงกว่า regenerator ทำให้มีการเคลื่อนที่กลับไปยังแหล่งแลกเปลี่ยนความร้อนที่อุณหภูมิปกติและมีความดันต่ำ จากนั้นอนุภาคจะขยายตัวและเกิดการคายความร้อนให้กับ regenerator เมื่ออุณหภูมิลดลง อนุภาคจะเคลื่อนที่กลับเข้ามารับความร้อนที่แหล่งแลกเปลี่ยนความร้อนที่อุณหภูมิสูง และขยายตัวออกอีกเป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆ
สำหรับการดำเนินงานนะคะ กลุ่มของพวกเราจะแบ่งการดำเนินงานออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะ คือการจำลองระบบของเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติก ส่วนที่สองคือการหาสภาวะที่เหมาะสมในการผลิตกำลังของเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติกค่ะ สำหรับการหาประสิทธิภาพนะคะ จะใช้สูตรตามที่แสดงให้เห็นที่หน้าจอเลยค่ะ ค่า E นะคะ จะเป็นค่าที่กำลังอะคูสติกที่เครื่องยนต์ผลิตได้ค่ะ มีหน่วยเป็นวัตต์ ส่วนค่า Q นะคะ เป็นปริมาณความร้อนที่ป้อนให้กับแหล่งแลกเปลี่ยนความร้อนที่อุณหภูมิสูง มีหน่วยเป็นวัตต์เช่นกันค่ะ สำหรับการจำลองระบบของเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติกนะคะ จะทำการจำลองด้วยกันทั้งหมด ห้า ตัวแปรค่ะ ตัวแปรแรกคือผลต่างของอุณหภูมิเมื่อเริ่มผลิตกำลัง ตัวแปรที่สองคือรัศมีไฮดรอลิก ตัวแปรที่สามคือระดับความพรุน ตัวแปรที่สี่คือพื้นที่หน้าต่าง ตัวแปรที่ห้าคือความหนาของ regenerator ค่ะ โดยที่การจำลองแต่ละตัวแปรเราจะทำการปรับเปลี่ยนตัวแปรของแต่ละการจำลองนะคะ โดยที่ค่ามาตรฐานที่เรายึดไว้ก็คือ เราจะกำหนดให้กำลังไฟฟ้าป้อนเข้าที่ สี่ร้อย วัตต์ รัศมีไฮดรอลิกอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหก มิลลิเมตร ระดับความพรุนอยู่ที่ แปดสิบสอง เซน ความหนาอยู่ที่ สามสิบ มิลลิเมตร และเส้นผ่านศูนย์กลาง แปดสิบสาม มิลลิเมตรค่ะ สำหรับการหาสภาวะที่เหมาะสมในการผลิตกำลังอะคูสติกของเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติกนะคะ จะมีด้วยกัน สาม ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกคือการเลือกค่าระดับความพรุนของ Regenerator ขั้นตอนที่สองคือการเลือกค่ารัศมีไฮดรอลิกและค่าความหนาของ Regenerator และขั้นตอนสุดท้ายคือการปรับตำแหน่งท่อปรับมุมค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการกำหนดระดับความพรุนไว้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ และทำการปรับความหนาโดยเปลี่ยนความหนาตั้งแต่ เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เพื่อหาค่าความหนาที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ จากนั้นจะทำซ้ำกระบวนการเดิม แต่จะทำการปรับเปลี่ยนระดับความพรุนตั้งแต่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขั้นตอนถัดมาคือการเลือกค่ารัศมีไฮดรอลิกและค่าความหนาของ Regenerator นะคะ เราจะทำการกำหนดระดับความพรุนจากผลที่ได้จากขั้นตอนที่ผ่านมาให้มีค่าคงที่ค่ะ จากนั้นเราจะทำการปรับความหนาที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร และทำการปรับรัศมีไฮดรอลิกเพื่อหาค่าที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ จากนั้นทำซ้ำกระบวนการเดิม แต่จะทำการปรับเปลี่ยนค่าความหนาเพิ่มทีละ ห้า มิลลิเมตร จนกระทั่งความหนามีค่า หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จากการที่เราได้ค่าความพรุน ค่ารัศมีไฮดรอลิก และค่าความหนาของ Regenerator เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการปรับเปลี่ยนตำแหน่งท่อปรับมุมค่ะ โดยที่ค่า x ที่แสดงให้เห็นตามรูปนะคะ จะเป็นค่าความยาวของตำแหน่งท่อปรับมุมที่มีการปรับเปลี่ยนค่ะ
ต่อมาเป็นผลการจำลองความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆ กับประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติก เริ่มต้นด้วยผลการจำลองระบบของผลต่างของอุณหภูมิเมื่อเริ่มผลิตกำลังและระดับความพรุนของรีเจเนเรเตอร์ สองตัวแปรนี้จะแปรผันตรงกับประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ ดังกราฟที่แสดงให้เห็นทางด้านซ้ายมือ คือกราฟความสัมพันธ์ระหว่างผลต่างของอุณหภูมิเมื่อเริ่มผลิตกำลังกับประสิทธิภาพ และกราฟทางด้านขวามือคือกราฟความสัมพันธ์ระหว่างระดับความพรุนของรีเจเนเรเตอร์กับประสิทธิภาพ ส่วนอีกสามตัวแปรนะคะ คือความหนา รัศมีไฮดรอลิก และพื้นที่หน้าตัดของรีเจเนเรเตอร์ จะมีความสัมพันธ์กับประสิทธิภาพเป็นลักษณะระฆังคว่ำ ดังที่แสดงให้เห็นตามลำดับค่ะ โดยที่ความหนาของรีเจเนเรเตอร์จะส่งผลต่อประสิทธิภาพของเครื่องยนต์มากที่สุด ส่วนพื้นที่หน้าตัดและรัศมีไฮดรอลิกของรีเจเนเรเตอร์จะส่งผลต่อประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกัน ต่อมานะคะ เป็นผลการจำลองระบบเพื่อหาสภาวะที่เหมาะสมของเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติก เริ่มต้นด้วยผลการเลือกระดับความพรุนของรีเจเนเรเตอร์ จากการจำลองระบบเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพในแต่ละระดับความพรุนของรีเจเนเรเตอร์ ตั้งแต่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ และ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ผลการจำลองที่แสดงเป็นกราฟแนวโน้มของประสิทธิภาพและความหนาในแต่ละระดับความพรุนของรีเจเนเรเตอร์ที่เหมือนเหมือนกัน เราจึงนำกราฟความสัมพันธ์ของระดับความพรุนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาแสดงเป็นตัวอย่างแนวโน้มที่ได้ในของทุกๆระดับความพรุน และซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบในความหนาของ Regenerator ที่เท่ากัน จะเห็นว่ายิ่งระดับความพูนเพิ่มขึ้น ประสิทธิภาพก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เราจึงทำการเลือกระดับความพูนที่มีขายตามท้องตลาดที่มีค่ามากที่สุด ซึ่งระดับความพูนที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาด เราจึงเลือกระดับความพูนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปใช้ในการหาค่ารัศมีไฮดรอลิกและค่าความหนาของ Regenerator ที่ส่งผลให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป ต่อมาเป็นผลการจำลองระบบเพื่อเลือกค่ารัศมีไฮดรอลิกและค่าความหนาของ Regenerator พบว่าที่สภาวะที่เหมาะสมมีมี Regenerator ที่มีความหนา เก้าสิบ มิลลิเมตร มีขนาดรัศมีไฮดรอลิก ศูนย์จุดสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง มิลลิเมตร และทำให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพสูงถึง สี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่หกเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะคะ เป็นการจำลองระบบเพื่อหาตำแหน่งของท่อปรับมุมที่ทำให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพสูงสุด เราทำโดยการเพิ่มและลดระยะของท่อปรับมุมก็คือระยะ x ดังรูปขวาบน จะเห็นว่าประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นเมื่อตำแหน่งของท่อปรับมุมเพิ่มมากขึ้น แต่เมื่อระยะท่อปรับมุมเกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตร โปรแกรมไม่สามารถประมวลผลได้ ดังนั้นตำแหน่งที่เหมาะสมที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด จึงเป็นตำแหน่งของท่อปรับมุมมีระยะเท่ากับ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งส่งผลให้มีประสิทธิภาพสูงถึง สี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
หลังจากการหาสภาวะที่เหมาะสมของระบบทำให้เครื่องยนต์หลังปรับปรุงของเรามีระดับความพุนอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รัศมีไฮดรอลิกอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง มิลลิเมตร ความหนาของรีเจเนเรเตอร์ที่ เก้าสิบ มิลลิเมตร และตำแหน่งของท่อปรับมุมอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งผลที่ได้ก็คือเราสามารถปรับปรุงและพัฒนาเครื่องยนต์เทอร์โมอะคูสติกให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้ถึง สี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่หกเปอร์เซ็นต์ จากเดิมประสิทธิภาพ สิบแปดจุดสี่เก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการเราค่ะ และโครงการของเรายังสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้อีก โดยพวกเราได้เสนอแนวทางไว้ดังนี้ หนึ่ง ให้ทำการจำลองเครื่องยนต์ต้นแบบจริง เพื่อเปรียบเทียบแนวโน้มกับผลการจำลองระบบ สอง ทำการวัดประสิทธิภาพของระบบโดยการใช้ อาร์ ซี Load และ สาม ทำการออกแบบเครื่องทำความเย็นเทอร์โมอะคูสติกให้มีประสิทธิภาพและสภาวะที่เหมาะสมในการนำไปใช้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ พวกเราหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ